โลกของเราตอนนี้ถูกโรคเบียดเบียน แล้วโรคที่เบียดเบียนเนี่ยปรากฏว่าช่องทางเข้ามาจากอบายมุขเยอะแยะเลยนะ อบายมุขเยอะแยะเลย การแพร่เชื้อข่าวที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่แพร่เชื้อใน ที่ที่รวมกันเยอะๆแล้วเป็นที่ที่ ไปอนุโมทนาบาปกันด้วยนะ คือไปเชียร์ให้เขาชกกันน่ะ นี่หลวงพี่ไม่ได้ไปว่าร้ายใครนะแต่ว่าอยู่ในคัมภีร์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ระบุไว้ ว่าตรงไหนที่เป็นอบายมุขการพนันทั้งหลายเนี่ยเข้าข่ายอบายมุขทั้งนั้นเลย หรือไปเที่ยวตามผับตามบาร์ มันมีมหรสพที่ เจือไปด้วยน้ำสุราผิดศีลผิดธรรม อย่างนี้อยู่ในเข้าข่ายอบายมุขแต่ถ้าเราตั้งอยู่ในธรรมคืออายชั่วกลัวบาปหลีกเลี่ยงอบายมุขทั้งหลายเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็อย่า ไม่มากล้ำกลายเราฉะนั้นให้เราอยู่ในศีลให้เราอยู่ในธรรม แล้วตั้งอยู่ในเทวธรรมคือหิริโอตตัปปะง่ายไหมเอ่ย ง่ายเนาะถ้ากายใจแต่ละคนมีธรรมคุ้มครองเนี่ยเดี๋ยวธรรมจะคุ้มครองทั้งโลกเลยดีไหมเอ่ย ง่ายง่ายง่าย